อยากซื้อที่ให้พ่อทำฟาร์มทำอะไรแบบเนี้ยแบบที่แกชอบคิดไว้ตั้งแต่เป็นนักเรียนร้อยเลยว่าพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยจะรีบๆเก็บเงินแล้วก็ซื้อที่ให้แกไอ้ห่าพอเรียนจบติดดาวได้2 เดือนกว่าพ่อตายไม่รู้อยู่ดีๆก็ตายอยู่ดีๆก็ไม่หายใจเนี่ยญาติโทรมาบอกตอนเที่ยงว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลพอบ่าย 2โทรมาอีกรอบบอกตายแล้วแม่งงงเลยโหแบบตั้งใจเรียนจนจบอ่ะจะให้เขาอยู่สบายขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนิดก็ไม่ได้ลูกชายเนี่ยร้อยตรีใหม่ๆยังไม่ผ่านมือใครเลยจบปุ๊บตายปั๊บอะไรวะตอนนั้นคิดเลยโหเราเนี่ยรอไม่ได้แล้วยิ่งเราโตเนี่ยพ่อแม่เรายิ่งเริ่มตายประมาทไม่ได้เลยไม่เป็นไรยังเหลือแม่แต่วันที่13ตุลาคม2558ตอนนั้นเป็นทหารเสือฝึกยิงปืนสั้นน้องทหารที่ฝึกด้วยกันมันไม่เคยใช้ปืนเนี่ยสอนมันให้ถอดปืนอยู่หน้าต่อหน้าแบบเนี้ยปืนก๊อก19แม่งถอดอยู่แม่งปั้งลั่นใส่เนี่ยเฉียดเบ้าตาไม่ถึง2 นิ้วอะกระสุนที่แม่งออกจากปืนเนี่ยแม่งหมุนมาอย่างเงี้ย หมุนเห็นกระตาเนี่ยหน้าแม่นี่หมุนตามกระสุนปืนมาตอนนั้นแม่งคิดได้เลยเฮ้ยเชี่ยไอ้ที่เราคิดว่ายิ่งเราโตพ่อแม่เรายิ่งเริ่มตายเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนี่หว่าไอ้ตัวเราเองเนี่ยยังจะเอาไม่รอดมันไม่ได้หมายความว่าหนุ่มอยู่แข็งแรงอยู่จบใหม่มามึงจะตายไม่ได้ใจแม่งหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มอะเอามือทาบอก กูตายคนเดียวนี่ไม่เป็นไรเลยแต่นี่มีแม่มีน้องชายแม่งคิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าตายไปเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกำลังใจแบบไหนเขาจะอยู่กันได้ยังไงนั่นแหละพอโดนช็อตนั้นไปเลิกผัดวันประกันพรุ่งเลิกเสียเวลาให้กับอะไรที่มันไม่ใช่เลยถึงได้เป็นคนชัดเจนไงบางคนบอกผู้กองเบนซ์แม่งชอบตัดสินคนใช่กูตัดสินคนมึงลองมาผ่านความเป็นความตายแบบกูดิมึงจะรู้มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่มึงจะต้องเสียเวลาอันมีค่าของมึงเสียลมหายใจของมึงให้กับคนที่แม่งไม่ใช่เมตตาคนได้สงสารคนได้แต่ใครที่เข้ามาในชีวิตมึงแล้วมีแนวโน้มว่าจะทำให้มึงเสียเวลาเนี่ยมึงก็ต้องรู้จักเลือกให้เป็นว่ามึงจะใช้ลมหายใจที่มึงเหลืออยู่เนี่ยให้กับคนพวกนั้นต่อไปไหมหรือมึงจะเอาคืนมาเอามาให้พ่อมึงแม่มึงคนที่มึงรักคิดให้ดีๆมันมีหนังอยู่เรื่องนึงลองไปหาดูเก่าแล้วแต่ว่ายัง Google หาได้อยู่ In Time ชื่อไทยล่าเวลาสู่นรกพีคมากเป็นหนังไซไฟไอ้หนังเรื่องนี้ทุกคนบนโลกนั้นน่ะมันจะมีนาฬิกาวิ่งอยู่บนแขนตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ25เนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอมึงอายุ25ปุ๊บ Happy Birthday ปุ๊บไอ้เวลาเนี่ยมันจะเริ่มนับถอยหลังมึงจะมีเวลาเหลืออยู่แค่ปีเดียวถ้าอยากมีเวลาเพิ่มขึ้นมึงต้องแลกเปลี่ยนต้องทำงานต้องขายของต้องรับจ้างวันนึงเนี่ยพอทำงานเสร็จเลิกงานปุ๊บนายจ้างก็จะมายิงบาร์โค้ดใส่แขน เวลามันก็จะเพิ่มขึ้นมาได้รับค่าจ้างเนี่ยเป็นเวลาพอจะกลับบ้านขึ้นรถเมล์คนขับรถเมล์ก็จะยิงบาร์โค้ดดูดเวลาออกไปก็จ่ายค่ารถเมล์เป็นเวลามันเป็นแบบนี้ทั้งเรื่องจะทำอะไรก็แล้วแต่จะซื้ออะไรก็แล้วแต่ใช้เวลาเป็นตัวแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินพูดง่ายๆมันมีฉากสะเทือนใจอยู่ฉากนึงแม่พระเอกไปติดหนี้ก้อนใหญ่อะไรก็ไม่รู้โดนดูดเงินไป พอดูดไปปุ๊บเนี่ยก็คือเวลาก็เหลือน้อยอ่ะก็รีบวิ่งกลับมาหาลูกเวลาก็นับถอยหลังเรื่อยๆไง5 4 3 2 1เห็นหน้ากันแล้วเนี่ยกำลังจะกอดจะถึงกันอยู่แล้วเนี่ยมันนับ5 4 3 2 1ปึ๊บดับจิตเลยล้มลงตรงนั้นต่อหน้าต่อตาเลยคือแบบมันไม่เหมือนหนังจีนไงหนังจีนนี่คือแบบว่า ล้างแค้นให้แม่ด้วยนี่ไม่มีนี่คือหมดเวลาปุ๊บตายเลยตายจริงๆสื่อสารไม่ได้ตายตาค้างเลข00000อ่ะตายเลยคือล้อเล่นกับเวลาไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวลองคิดเล่นๆถ้าเราเนี่ยเราแบบในโลกความเป็นจริงเนี่ยรู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่นะถามหน่อยเราจะใช้ชีวิตของเราแบบนี้ไหมจะใช้ให้มันเปล่าเปลืองไร้สาระไปกับคนที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ใช่แบบนี้หรือเปล่าจะยังช้าจะรีรอจะประมาทกันอยู่อย่างนี้เปล่าถ้าเรารู้เวลาตายอ่ะเฮ้ยไอตัวเลขที่แขนแบบในหนังเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆนะในหนังเนี่ยยังถือว่ามันโชคดีกว่าเรานะมันมองเห็นมันรู้อะแต่เราอะไม่ใช่ว่าไม่มีนาฬิกานี้มันมีอยู่จริงๆเรามองไม่เห็นเฉยๆทุกคนมีหมดเวลามันก็นับถอยหลังอยู่ตอนนี้นะปัจจุบันนี้มันก็นับถอยหลังอยู่แต่เรามองไม่เห็นมึงจะไปรู้ได้ยังไงว่ามึงจะไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้เอาอะไรมารับประกันไม่เป็นโรคก็อุบัติเหตุไม่อุบัติเหตุบางคนแข็งแรงอย่างเงี้ยไหลตายก็มีอ่ะกี่ครั้งแล้วที่เราเห็นคนอายุน้อยกว่าเราเกิดหลังเรามาตายก่อนเราเราอะไรอาวรณ์เขาสงสารเขาไม่น่าเลยจากไปก่อนวัยอันควรและเราล่ะครับเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตเราพระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์อานันทะดูก่อนอานนท์เธอระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์ตอบพันเตพระควาข้าพระพุทธเจ้าระลึกถึงความตายวันละ7ครั้งพระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าถอนใจเลยโอ้อานันทะดูก่อนอานนท์เธอประมาทเหลือเกินตถาคตเนี่ยระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเราต่างเดินเข้าหาความตายทุกขณะจิตนะอานนท์เธออย่าประมาทเร่งทำความเพียรซะตั้งแต่โลกเกิดมามีสิ่งมีชีวิตมาคนและสัตว์เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นไม่มียกเว้นแม้แต่คนเดียวแม้แต่สัตว์เดียวยังไม่เห็นความจริงอีกเหรอว่าสิ่งที่มันแน่นอนที่สุดที่เราจะต้องเจอแน่ๆคือความตายความตายเป็นของแน่นอนแต่เวลาที่เราจะได้เจอมันนะมันไม่แน่นอนไม่แน่นอนไม่ได้หมายความว่ามันอยู่อีกนานมันจะอยู่อีก5นาทีข้างหน้านี้ก็ได้พอได้แล้วไปเสียเวลาให้กับคนที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ชอบอยากทำอะไรก็รีบทำเลยเดี๋ยวก็ตายหากันหมดแล้วพ่อแม่มันรออยู่เฮ้ย